สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเอกประพิณต้นเงิน ชื่อเล่นชื่อยีนค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็อายุ 15 ปีค่ะ กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/12ค่ะ ก็จะเป็นพวกขนมหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตุ๊กตาทั้งห้องแบบมีตุ๊กตาเยอะมาก ที่ไม่ชอบที่สุดก็คือปลาค่ะ ปลาที่ว่ายน้ำแบบบุ๋มบุ๋มบุ๋มนะคะ แบบมาเป็นปลาทอด ปลานึ่ง ปลาอะไรเงี้ย ก็กลัวค่ะ แต่ว่าก็กินเพราะว่าเนื้อปลาอร่อยมาก นิสัยส่วนตัวเหรอคะ นิสัยส่วนตัวก็จะเป็นคนที่พูดน้อย เป็นคนเรียบร้อยค่ะ เป็นคนที่รอบคอบ ไม่ซุ่มซ่าม รอบคอบ ไม่ซุ่มซ่าม
รอบคอบ ไม่ซุ่มซ่าม
เป็นคนที่รักษาความสะอาดค่ะ น้ำนี่อาบทุกคืน ห้องนี้ไม่เคยปล่อยให้รกเลยค่ะ แบบสะอาดตลอด ฝุ่นนี่ไม่มีสักเม็ดค่ะ
What you say? Oh, that you
ห้องนี้ไม่เคยปล่อยให้รกเลยค่ะ
ห้องนี้ไม่เคยปล่อยให้รกเลยค่ะ
ไม่ค่อยนอนค่ะ ไม่ชอบนอนแบบไม่แบบหนูคิดว่ามันเป็นอะไรที่ไร้สาระมากอะค่ะ หนูคิดว่ามันเป็นอะไรที่ไร้สาระมากอะค่ะ
อะไรที่ไร้สาระมากอะค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบ ขอบคุณค่ะ